เนี่ย จะไปมอง มาลองน้ำมัน อ่ะ เอา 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 เอาวันนี้ อ่ะ เอ๊ะเอาคุณอ่ะมันก่อนโต๊ะมันใช่สิ อันนี้อ่ะ เอา เอานี้ อันนี้เอาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
มันอยู่สูงไป
เร็ว เร็ว เอาขาขึ้น
แม่กำมือไว้เออแล้วมันอยู่สูงไป
ขาขึ้นเอาขาขึ้นเอาขาขึ้นไหนมาเออเอาขานี่เออ สูงก็ขึ้นกระโดดดี
มันไม่ชอบกระโดด
อ่ะ พอ ขาดพอ
เดี๋ยวตอนกลางคืนก็แอบขโมยกินหรอก
เขามันเต้นเขานี่เนอะ แต่ดีมันมันบอกกัดงู
เดี๋ยวตอนกลางคืนแอบขโมยกินอ่ะ
ช่างหัวมันแอบขโมยกิน
งอแงแล้วงอแงแล้ว
เฮ้ย ทำไม
จะกินอีก
<laughs>
แหมให้แหมให้กินทีละข้างสิ
โอ้ยมันกินหมดแล้วนะเร็วเร็วจะไปอาบน้ำ
อุ้ย
อ่ะอ่ะ
ขาลื่นขาลื่น
บ่แม่นขาน นี่ เออสองมือเลย สองมือเลย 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 เออ ขาโน้นด้วยขาโน้นด้วย ขาโน้นด้วย ขาโน้นนี่นี่นี่ขานี่ ขานี่ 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 เอาขานั้นด้วยสิขานี่นี่นี่ มา มา เอออย่างนี้สิ เออถึงว่ามันเก่ง พอไปเนี่ย เราก็สามตัว เอาอีกดิ เอาอีกดิ บางอันนั้นแล้วไม่สนใจผู้ใดรับลูกเดียว
<laughs>
ทุกมือมันเคยแดนเด่นกัน คือมันนี่มันคือมานอนก็นอนเลย
มันวิ่งกันแล้ว
ฮะ
วิ่งกันแล้ว โอ้โห ขอขา
ข้อขา ข้อขา ข้อขา
แหม่ต้องกำมืออ่ะ อืม
เอาขานี้ด้วยเออ เออเออเออรู้แล้วสองขาน่ะ
<laughs>
แม่แม่แม่จะหัดยังไง ถ้าคนไหนให้ของให้ยกมืออย่างเงี้ย จะค่อยๆหัดแปลงจะได้หรือเปล่าไม่รู้ เพราะหมาหัวแข็งก็มี เออนี่น่าวันไหนเอนั่น
วันที่ห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เอาขาขึ้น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 นี่ เอาขาขึ้นขาขึ้น ขาขึ้น ขาขึ้น เอาขาขึ้นเออ เออ เออโอ้ยสีเตอร์บุตร เอา เออ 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 เออเออ ว่าการเมื่อว่าเรื่องบอกเลย ไปพอ ไม่อยากถ่ายรูปอย่าอย่าอย่ามาถ่ายมา